สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ KuhakuPTฮาเฮนะครับกับผม KuhakuPTนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ทุกท่านก็เห็นอีกแล้วนะครับ เราจะมาเปิดขนมบิ๊กก้าอีกแล้วครับ นี่ครับนี่ขนมบิ๊กก้าการ์ดโดเรมอนนะครับ ซึ่งโอ้โหดาบพิฆาตอสูรผมยังเปิดไม่หมดเลยที่สั่งไว้คราวที่แล้ว คราวนี้ก็ซื้อขนมบิ๊กก้าโดเรมอนเพิ่งออกมาต่อหลังจากดาบพิฆาตอสูรเนี่ยหมดไปแล้ว แต่ผมก็ยังเปิดไม่หมดนะครับ ก็ออกโดเรมอนมาต่อนะครับ คราวนี้จะเป็นช็อกโกแลตนะครับรสนี่ครับ เป็นรสช็อกโกแลตนะครับ รูปดาวนะครับ แล้วเป็นการ์ดโดเรมอนนะสิบห้าบาท เหมือนเดิมนะครับในเซเว่นเหมือนเดิมนะครับนี่ครับสิบห้าบาท การ์ดสองใบเหมือนเดิมนะครับ ขนมบิ๊กก้าล็อตนี้นะครับนี่ครับตัวขนมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวซองให้ดูนะครับนี่ครับซองละสิบห้าบาทเซเว่นซึ่งผมได้สั่งล็อตออนไลน์มาทั้งหมดห้าแพ็คนะครับคราวนี้เดี๋ยวขอมาเปิดก่อนสองแพ็คนะครับ ชิมลางกันอีกสามแพ็คที่เหลือจะเปิดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับนี่ครับห่อละสิบห้าบาทการ์ดจะอยู่ข้างหลังเหมือนเดิมนะครับสองใบครับหนึ่งห่อต่อสองใบนี่ครับนี่ให้ดูภาพของการ์ดในด้านหลังนะครับนี่ครับเขาจะบอกมาต่อที่ระดับของการ์ดนะครับนี่ครับระดับของการ์ดการ์ดนะครับมีทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบแบบนะครับก็คือนี่ครับการ์ดธรรมดาห้าสิบห้าแบบการ์ดพิเศษก็คือการ์ดระดับ R นะครับห้าสิบห้าแบบและการ์ดพิเศษหายากนะครับก็คือ เอส อาร์ นะครับสิบแบบนะครับ เอส อาร์ ก็จะเป็นแนวนอนเนี่ยมีเลขบอกคือหนึ่งร้อยสิบหกนะมีเลขอยู่ข้างบนนะครับนะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกันเลยดีกว่าครับทั้งหมดสองแพ็คนะครับสองแพ็คก็สี่สิบแปดใบครับนะครับเริ่มที่แพ็คที่หนึ่งนะไม่ไม่ไม่รับประกันนะครับว่าจะได้ดีไหมอ่าให้ดูข้างหลังก่อนครับนี่ครับข้างหลังก็จะเป็นบิ๊กก้าโดราเอมอนเหมือนเดิมเรียบนะครับเป็นแบบเรียบๆไม่มีอะไร สีฟ้าสวยนะเป็นสีโดราเอมอนโดราเอมอนบางคนเรียกโดเรมอนแล้วแต่คนนะครับนี่ครับการ์ดพลาสติกเหมือนเดิมนะครับ ขนาดก็น่าจะเท่าเดิมนะครับ เท่ากับดาบพิฆาตอสูรอ่าโอ้ใบแรกก็ได้ เอส อาร์ เลยครับ ในในกองนี้เนี่ยครับ เอส อาร์ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เอส อาร์ จะเป็นแนวนอนนะผมจำไม่ผิดเนี่ยโอ้โหสวยเนี่ยปั๊มวิวับโอ้ เอส อาร์ ครับ เอส อาร์ ตอนนี้ตอนที่ออกรู้สึกขายกันราคาสามร้อยห้าสิบนะครับนะครับเปิดต่อนะครับ นี่ได้แมวสีฟ้าพี่อ้วนของเราธรรมดาครับธรรมดาจะไม่มีวิบวับวิบวับอะไรใช่ไหมครับธรรมดาเมื่อกี้ เอส อาร์ นะครับโอ้โหตกใจเลยเปิดได้ เอส อาร์ อ่าต่อมาไปต่อที่นี่นี่ครับอันนี้ระดับ R นะครับนี่ครับเห็นไหมครับจะมีวิบวับวิบวับนะครับ ซึ่งก็เป็นโกดะทาเคชิครับโอ้โหตัวละครโปรดของผมหนึ่งตัวนะครับโกดะทาเคชิอ่านี่ก็เป็นชิซุกะธรรมดานะครับ เดี๋ยวมาดูว่าหนึ่งแพ็คเนี่ยการันตี เอส อาร์ หรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะครับ เดี๋ยวลองเปิดแพ็คที่สองดูก็จะรู้ครับ อ่าโดเรมอนธรรมดาครับ โอ้ธรรมดาก็สวยนะเพราะมันเป็นพลาสติกอะ สีสันสวยสดงดงาม อ่าโดเรมอน อาร์ ครับนี่ครับ วิบวับวิบวับ จะมีวิบวับอยู่ครับห้าระดับ สวยสวยสวยครับเพราะบิ๊กก้าทำการ์ดมาดีมากนะผมว่า แล้วก็สะสมไม่ยากเท่ากับโอนิชาโอนิชาเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมชอบนะครับคือดราก้อนบอล ก็เลยเกลือกันไปตอนนี้ยังไม่ได้ค่อยสั่งเลยครับ เดคิซุงิครับ อืม ชิซุกะอาครับนี่ครับน่ารัก มีชื่อด้วยนะครับชิซุกะ อ่าชิซุกะธรรมดาครับนี่ครับ อ่าพี่ม่อนร้องไห้ธรรมดาครับ นี่พี่ม่อนเหนื่อย R ครับระดับ R พี่ม่อนเหนื่อยพี่ม่อนเหนื่อยวิบับวิบับสวยอยู่ครับวิบับก็สวยแล้วผมว่า โกดะทาเคชิธรรมดาครับ โกดะทาเคชิธรรมดาครับ ไจแอน อืมโดเรมี่ โดเรมี่ อาครับนี่สีสีเหลืองครับน้องสาวของโดเรมอน เอส อาร์ มีสิบแบบนะครับเราขอสักสองแบบสามแบบก็คุ้มนะครับ อืมโดเรมอนธรรมดาครับ อืมซูนิโอมาแล้วโอ้นี่พื้นหลังสวยนะผมว่ามันเป็นสีรุ้ง หรือเปล่าใช้สีรุ้งหรือเปล่า เนี่ยสวยมาก ซูนิโอครับ อ่าซูนิโอปกติมาก็ต้องมีซูนิโอธรรมดาครับ ตามด้วยนี่ครับ เดคิซุงิธรรมดาครับ ชิซุกะธรรมดาครับ โดเรมอนธรรมดาครับ โอ้ธรรมดามาดูครับโนบิตะธรรมดาครับ อ่า กำลังจะบ่นเลยว่าโนบิตะอาไม่มาครับมาแล้วครับนี่ครับโนบิตะอาโอ้พื้นหลังอันนี้เท่นะครับพื้นหลังสวย โอ้การ์ดโอ้โหปิก้าทำทำมาดีนะครับแต่ว่า ไม่ไม่ไม่รู้จะติยังไงดี อืมไม่รู้จะติยังไงดีครับการ์ดดีจริง คุณภาพแบบ อังอังอังเลยครับ ซูนิโอธรรมดาครับ เออข้างหลังเหมือนกันนะครับน้องดูข้างหลังไม่ได้นะครับ เอส อาร์ กับธรรมดา ไม่เหมือนดาบพิฆาตอสูร เวอร์ชันสองสามารถดูข้างหลังได้นะครับ อ่า เซวาชิครับลูกโนบิตะ หนึ่งกองนะครับได้การ์ด อาร์ มาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ การ์ด อาร์ เจ็ดใบนะครับแล้วก็ เอส อาร์ หนึ่งใบรวมเป็นแปดใบนะครับในหนึ่งแพ็คอ่ะเรามาต่อแพ็คที่สองกันนะครับ โอ้โห คุณแม่ของโนบิตะ ก็อืม โนบิตะ อาร์ ครับ สีแดงหลามาเลยครับโนบิตะ ไจแอนท์ธรรมดาครับ อ่ามันจะซ้ำครับโดเรมี่ อาร์ ครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าซ้ำหรือไม่ โดเรมี่ธรรมดาครับ เอส อาร์ แพ็คนี้แตกอีกแสดงว่าโอ้โหสองแพ็คได้สองใบเนี่ยคุ้มนะครับ โนบิตะนั่งสำนึกผิดธรรมดาครับ พี่ม่อนครับพี่ม่อนธรรมดาครับ ใบพิเศษไม่ออกมาสักพักแล้วนะครับ พี่ม่อนธรรมดาอีกแล้วครับ ต้องใบพิเศษมาแล้วโอ้หันหลังมางี้ก็ต้อง อืมซูนิโออาร์ครับ เอส อาร์ จะเป็นขอบลุ้งนะครับลืมบอกขอบมันจะเป็นสีลุ้งนะครับ โดเรมี่ธรรมดาครับ โอ้แพ็คนี้รู้สึกว่า อาร์ มาน้อยนะครับ จริงครับแพ็คนี้ อาร์ มาน้อยแพ็คที่สอง โนบิตะครับอ่ะธรรมดา ธรรมดาขอบขาวนะครับถ้าระดับพิเศษก็จะขอบมีสีอ่าโดเรมี่โดเรมี่ระดับ อาร์ ครับเนี่ย วับวิบวับข้างหลังนะปั๊มเลเซอร์มานะครับ ของคุณภาพ โดเรมี่ธรรมดาครับการ์ดพลาสติกเนี่ยงอได้ครับการ์ดพลาสติก ไม่ใช่การ์ดกระดาษนะครับ โชว์ให้ดูครับโชว์ให้ดูว่ามันเป็นพลาสติกจริงๆครับเดี๋ยวไม่เชื่อ อ่าโดเรมอนธรรมดาครับ ชิซุกะธรรมดาครับ อ่าน้องสาวใจแอนครับอดีตแฟนของโนบิตะในตอนแรกนะครับ ใจโกะเพราะว่าเขาบอกว่าอนาคตแต่งงานกับใจโกะนะครับตอนที่โดเรมอนย้อนเวลากลับมา โดเรมอนนะครับธรรมดา อุ้ยแพ็คนี้ อาร์ น้อยมาก โดเรมี่ครับ อาร์ ซ้ำครับเหมือนจะซ้ำนะครับตัวนี้ แพ็คแรกได้ไปแปดไอ้ได้ อาร์ ไปเจ็ด เอส อาร์ หนึ่งครับแพ็คที่สองเกลือแน่ผมว่านี่ชิซุกะธรรมดาครับ คือไฮไลท์ของคลิปเราอยู่ที่การ์ดใบแรกครับเปิดมาแล้วก็จบไปเลย ใจโกะธรรมดาครับ เปิดได้ปุ๊บจบปั๊บครับเพราะว่า นั่นแหละครับ เอส อาร์ โบเลยโนบิตะครับธรรมดา สามใบสุดท้าย อ่าได้พี่มอน อาร์ มา อ่าพี่มอน อาร์ ครับ โนบิตะธรรมดาครับ แล้วก็ใบสุดท้ายขอเป็น S อื้อหือยังได้ R มาครับ โนบิตะตกใจ แพ็คที่สองครับได้ R เท่าไหร่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดใบนะครับ นะครับ เฉลี่ยก็อยู่ประมาณ เจ็ดแปด ใบต่อแพ็คนะครับ วิบวับจาก สิบ ยี่สิบสี่ ใบนะครับ นี่ครับ วันนี้ครับ นี่ครับ ก๊าซ เอส อาร์ ให้ดูนะครับ ขอบสีรุ้งนี่ครับ โดเรมอน นี่ครับ นี่ เอส อาร์ นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ นี่ครับ ขนมบิ๊กก้าสนับสนุนกันได้นะครับ ตามเซเว่นวางขายแล้ววันนี้นะครับ ห่อละ สิบห้า บาทแถมการ์ดสองใบนะครับ เป็นรสช็อกโกแลตแล้วนะครับ ฝากติดตามเพจ Facebook KuhakuPT ผมด้วยนะครับ ถ้าชอบกดถูกใจ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เอส อาร์ มาส่งหนึ่งใบครับ